มาค่ะวันนี้ต้มมาม่า เสร็จแล้ว ต้มมาม่า1 ซอง รีบกินก่อนเดี๋ยวจะต้องไปรับต้นบุญวันนี้ ต้นบุญไปโรงเรียนวันนี้เนาะ นี่ใส่ปูอัดแน่นๆเลยวันนี้เป็นมาม่าเย็นตาโฟนะคะ ไม่ได้ทำเอง <laughs> สำเร็จรูป <laughs> มาม่าเย็นตาโฟค่ะเดี๋ยวไปกินกันนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มากินมาม่าเย็นตาโฟกันเนาะ โอ้ก็ไม่ได้ทำเองนะคะ <laughs> สำเร็จรูป <laughs> แบบเร่งด่วน แบบเร่งรีบ อุ้ยของล้มไหมอาจจะล้มไหมเนี่ย นี่ ทำแบบว่า มีเกี๊ยวด้วยนะ ดูดิ มีเกี๊ยวด้วย เกี๊ยวโอทอดไว้ตั้งแต่นานแล้ว <laughs> นานมากแล้ว แต่โอทอดเอาก็ใส่เก็บใส่ถุงไว้มัดไว้อย่างดีมันก็ยังกรอบอยู่อะ นี่ เส้นใหญ่เนาะ เส้นใหญ่เย็นตาโฟแบบร้อนๆเลยค่ะ กินด้วยกันเนาะ รีบกินก่อนเดี๋ยวต้องไปรับต้นบุญวันนี้ต้นบุญไปโรงเรียน อ้าวนาฬิกา เดินไม่ตรง นาฬิกาเดินไม่ตรงเลยต้องไปเอา มือถือมาตั้งไว้ใกล้ๆเดี๋ยว ไม่ได้ดูนาฬิกาแล้วอย่าไปรับต้นบุญไม่ทัน นี่แบบร้อนๆเลยอะแต่วันนี้อากาศดีอะเมื่อเช้าก็เย็นๆ แต่ตอนนี้ก็ แดดออกแล้ว เดี๋ยวต้นบุญมาก็ต้องมากินข้าวก็บ่ายๆก็ ลงไปเล่นในสวนก็เดี๋ยวก็จะไปเพาะพันธุ์ผักต่อ ไปเพาะต้นไม้ดอกไม้ด้วยอะไรเงี้ย แต่ก็ โอ้ดูดีดูหน้าโอ้ดิโอ้เนี่ย โอ้เป็นภูมิแพ้โอ้แพ้ต้นถั่วแพ้แบบ หลายอย่างเลยอะที่มันกำลังออกดอกออกเกสรตอนนี้นะ แบบว่าแพ้ แบบเนี่ยคันแดงคันแสบ แต่ก็กินยา ตัวนี้ ทุกวันวันละ1 เม็ด ยิ่งถ้าแบบตื่นเช้ามาเนี่ยนะโหลืมตาไม่ขึ้นเลยอะแบบตามันจะติดกันเลย แผลหนักมากเลย เมืองไทยโอก็ไม่เป็นอะไรนะไม่เคยเป็นไม่เคยแพ้อะไร อย่างที่โอเคยบอกไปโอเคยไป test นะไป test ว่าโอแพ้ตัวไหนมั่งก็หลายตัวอยู่อะแพ้เยอะเลย ก็10 กว่าตัวได้มั้ง มันแบบเป็นพวกแบบ มันเป็นละอองเกสรดอกไม้ตอนนี้ที่มันกำลังแบบ ผลิ ดอกออกใบอะ มันจะเริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วเนาะ ฤดูใบไม้ พอฤดูใบไม้ผลิมันก็ ต้นไม้มันก็จะ เริ่มแบบผลิดอกออกใบ อย่างที่โอเคยบอกไปคลิปหนึ่งว่าโออยากกลับเมืองไทยโอกำลังทำเรื่องอยู่ว่าโอจะกลับเมืองไทยนะ โอก็เผลอเข้าไปดูที่สถานทูตแล้ว มันก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเราก็แค่ไปลงทะเบียนใช่ไหมขอคำร้องขอกลับเมืองไทยอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ย โอก็เลย คิดไปคิดมาว่า โอเป็นห่วงลูกอะเนาะเป็นห่วงต้นบุญอะไรเงี้ยต้นบุญไปด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยว่าเอ้ยไม่ไปดีกว่าพักไว้ก่อน คือว่า ไม่ สิ้นเดือนกุมภาประมาณ เพราะต้นเดือนมีนาโอต้องทำงานแล้วใช่ไหม โอต้องทำงานแล้วโอก็ต้อง เมื่อวันอาทิตย์อะนายโออะก็เมื่อวันเสาร์ดิวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละแล้วว่าวันอาทิตย์เราก็คุยกับพ่อทำบุญว่าไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วไม่ทำเรื่องแล้วว่า ไม่เป็นไรไม่ไปแล้วตัดใจว่าไม่ไป คือแบบว่า สิ้นปีเนี้ยประเทศเยอรมันอ่ะเขาก็จะฉีดวัคซีนให้กับประชากรเขาทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ส่วนตัวโออ่ะโอทำงานอยู่ที่ร้านทำผม แล้วนายโออ่ะเมื่อวันเสาร์อ่ะเขาก็ ส่งข้อความมาถามว่าโอจะฉีดวัคซีนไหม โออาจจะเป็น ว่าจะเป็นคนแรกในครอบครัวเนี้ยได้รับวัคซีนเป็นคนแรกอะไรเงี้ยเพราะว่าโอต้องไปทำงาน โอต้องไปตัดผมที่บ้านคนชรากับนายใช่ไหม นายก็เลยโทรมาถามว่านายก็เลยถามว่า จะฉีดวัคซีนไหมแล้วนี่แฟนโอก็เลยโทรคุยกับนายว่าฉีดโอจะฉีด แล้วนี่โอก็เลยคุยกับพ่อทุกมือแล้วว่า ถ้าเราได้รับวัคซีน แล้วเราไปเมืองไทยอ่ะเราอาจจะไม่ต้องกักตัวก็ได้เพราะเราได้รับวัคซีนแล้วใช่ไหม คือหนึ่งที่โอจะไปเมืองไทยอ่ะ มันลำบากอยู่อย่างคือว่าโอต้องไปกักตัว16วันเนี่ยกับต้นบุญอ่ะสงสารต้นบุญอ่ะ มันไม่ได้วิ่งเล่นมันไม่ได้ออกไปหายใจแต่ต้องอยู่แต่ในห้องนั้นนะแม่มันก็เลยคิดหนักอ่ะ แล้วกลัวด้วยการเดินทาง ถ้าลูกเป็นอะไรเงี้ย เฝ้าจะมีต้นบุญได้ไม่ใช่ง่ายนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆก็เลยว่าคิดหนักก็เลยว่า คุยกับพ่อต้นบุญแล้วว่าแล้วพ่อต้นบุญเขาก็เป็นห่วงด้วยแล้วเวลาต้นบุญถามต้นบุญเงี้ยพอพ่อต้นบุญคุยกับต้นบุญไปหาตายายที่เมืองไทยนะอะไรเงี้ยต้นบุญก็บอกว่า ป๊าป๊ากินมิดเขาพูดว่าพ่อไปด้วยอะไรเงี้ยต้นบุญเป็นเด็กที่ติดพ่อเหมือนกันห่วงพ่อ แล้ว เลยคิดว่า ยังไม่ไปงั้นยังไม่ไปรอ เพราะว่า ถ้าโอได้วัคซีนพ่อต้นบุญได้วัคซีนต้นบุญได้วัคซีนเราอาจจะไม่ต้องกักตัวก็ได้ คิดนะความคิดเราเพราะว่าเราได้รับวัคซีนแล้วอะ แล้วเดือนตุลาพ่อต้นบุญก็ได้พักร้อนก็รอไป นี่ก็เดือนกุมภาแล้วเนาะแค่8 เดือน อดทนรอไปนิดนึงเดี๋ยวก็ได้กลับพร้อมกันอะไรเงี้ยไปด้วยกันนะ แต่ว่ากลับพร้อมกันพ่อต้นบุญอาจจะกลับก่อนแล้วก็อยู่กับต้นบุญ นานแบบนิดนึงสองอาทิตย์3 อาทิตย์อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าอย่างนั้น ก็คือคิดอย่างนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะ อดทนอีกนิดนึง เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังว่าถ้าโอได้รับวัคซีนละ มันเป็นยังไงบ้างผลข้างเคียงมันจะมียังไงบ้างอะไรเงี้ย โอก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าโอกินยาภูมิแพ้ใช่ไหมเวลาที่โอไปฉีดวัคซีนโออาจจะต้องไม่กิน แล้วเขาก็จะ มันคงไม่มีปัญหาอะไรมาก คิดว่า ถ้ามันจะเป็นอะไรมันก็ต้องมีคนที่เป็น เยอะแยะแล้วอ่ะเพราะว่าเขาฉีดไปตั้งเยอะแล้วอ่ะเนาะ เราคิดว่าเขาคงจะได้รับวัคซีนเร็วๆเนี่ย คิดว่านะเพราะว่านายก็บอกว่า วันที่1เริ่มทำงานใช่ไหมคะที่ร้านทำผมก็จะเปิด แต่ยังไม่ได้ไปที่บ้านคนชราแต่ถ้าเราไปที่บ้านคนชราเราต้องฉีดวัคซีน อาทิตย์แรกเรายังไม่ไปที่บ้านคนชราแต่อาทิตย์ที่2เราต้องไป เพราะตั้งแต่ปีที่แล้วเดือนพฤศจิกาธันวาโอ้โหกี่เดือนแล้วเนี่ย4 เดือน5 เดือนแล้วเนาะ ไม่ได้ไปเลย ยายในนั้นก็คงผมยาวน่าดูเลย พอบุญเลิกบ่ายหนึ่งนี้ก็เที่ยง กว่า โอ้รีบกินให้เสร็จก่อนเลยแล้วไปรับ กลับมา บุญจะได้กินข้าว และไม่ต้องวุ่นวาย แค่นั่งกินเป็นเพื่อนนั่งคุยเป็นเพื่อน โอ้อยากได้นี่มากเลยอะผักบุ้งจีนอะ จะได้มาเพาะแต่ไม่มี สั่งให้น้องมาซื้อไม่จะได้เปล่า มาทันหรือเปล่า ไม่รู้จะส่งมาได้หรือเปล่า ปูอัดอะชอบมากเลยปูอัดเนี่ยยี่ห้อนี้ชอบมากเลย ซื้อมาจากเลเวอร์นะ ซื้อมาเก็บไว้ ทำแพ็คเลย ไม่หมดละ แพ็คสุดท้ายอะ เดี๋ยวไปต้องไปซื้อมาเก็บไว้อีก เกี๊ยว ไม่กรอบละ นะคะโจบอกเราตอนแรก แบบ หนักใจโอ้จะไปดีไม่ไปดีเพราะโอ้คิดอยู่ก็คิดเยอะลูกไปด้วยอะไรเงี้ย เมื่อวันเสาร์เนี่ย นายโทรมาคุยว่าโอ้ฉีดวัคซีนไหมอะไรเงี้ย โอ้เลยคิดว่าเอ้ยเขาได้รับวัคซีนเร็วขนาดนี้ เดี๋ยวถ้าเดือนตุลา ยังไงไปถึงเดือนตุลาพ่อต้นบุญก็ต้องได้รับแล้วต้นบุญก็ต้องได้รับวัคซีนเนี้ยมันก็เราอาจจะได้ กลับแบบเมืองไทยพร้อมกัน ก็เลยบอกอดทนรออีกนิดนึง แล้วจริงๆก็อยากกลับหายอยากกลับอยู่ แต่ก็ดูก่อนถ้าสมมติว่า โอ้กับต้นบุญได้รับวัคซีนแล้วอะไรเงี้ย คืออาจจะก็โอ้กับต้นบุญอาจจะกลับก่อน ที่จะถึงเดือนตุลาก็ได้อาจไม่แน่นะ แต่ก็อยากพ่อต้นบุญไปด้วยอะไรเงี้ยพ่อต้นบุญก็อยากไปเที่ยวอะพ่อต้นบุญก็ แบบตั้งแต่เราไปเมืองไทยกันเมื่อตอนนั้นต้นบุญ8 เดือนเราก็ยังไม่ได้ไปอีกเลย ต้นบุญก็ที่ไปพ่อต้นบุญก็คิดถึงเมืองไทยเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ใจจริงเขาก็พูดว่าให้โอ๊คกับต้นบุญไปก่อนเพราะว่าเขาก็รู้ว่าพ่อกับแม่โอ๊คก็คิดถึง แล้วคิดถึงลูกคิดถึงหลานแล้วอะไรเงี้ย แต่แม่เขาก็เป็นห่วงแม่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งมาอะไรเงี้ย เขาก็กลัวอะไรเงี้ย เพราะว่ามันต้องนั่งเครื่องตั้งนานแล้วก็ต้องไปกักตัวอีกอะไรเงี้ย เขาบอกรอให้โควิดมันซาลงก่อนอะไรเงี้ยเราค่อยมาก็ได้อะไรเงี้ย ก็นั่นแหละค่ะถ้าสมมติว่า ผ่านการฉีดวัคซีนแล้วตุลาเราก็อาจจะกลับพร้อมกัน คือไม่อยากเอาทุกคนไปทรมานนะต้องไปอยู่กักตัว16 วันอีก ถ้าเอาคนเดียวคงไม่เท่าไหร่ไปอยู่นอนอย่างนั้น16 วันโอก็นอนอยู่ได้มั้งคงไม่เป็นไรหรอก เพราะอยู่ที่นี่โอก็ ไม่ได้ไปไหนทำอะไรอยู่แล้ว นอกจากทำงาน เราเด็กกันเนาะ ก็สงสารอะต้องไปนอนไปนั่งอยู่ในห้องนั้น ไม่รู้มันต้องกักตั้ง16 วันนะ แต่สำหรับคนใหญ่มันก็ถือว่าเราได้พักผ่อนไปในตัวนะ16 วัน พักผ่อนไป เพราะยังไงก็จะทำงานทั้งปีอยู่ แต่สำหรับเด็กมันอึดอัดอ่ะเขาต้องแบบออกไปวิ่งไปเล่นอะไรเงี้ยเนาะ ไปสูดอากาศ วันนี้แดดดีมากเลย เมื่อเช้าแดดยังไม่ออกนะเพิ่งมาเริ่มออกเมื่อตอน 11 โมงนะ11 โมง 11 โมงครึ่ง 11 โมงกว่า หนาว คือนกเกา มันคัน นี่พยายามจะไม่เกา ไม่ไปโดนมัน เฮ้ย โอ้จะเป็นอย่างเงี้ยจนกว่าละอองพวกดอกเกสรอะหายหมด เกือบ3 เดือนอะทรมานมากเลย ต้องกินยาไปเงี้ย แล้วก็จะเป็นหนักอีกทีตอนที่ช่วงที่เขาเกี่ยวข้าวนะ ข้าวไอ้พวก ละอองกวางอะนะฟางข้าว ข้าวโอ๊ตข้าวอะไรนะ ข้าวบาเล่อะไรเงี้ย ก็จะเป็นเงี้ยเกือบครึ่งปีอะมั้ง พอช่วงหน้าหนาวก็ไม่เป็นไรอะ ทำไงได้นะคนมันแพ้เราก็ไม่รู้อะร่างกายแล้วคนเราไม่เหมือนกันนะ นี่ถ้าโอไม่กินยานะแบบตามันก็จะยิ้มเยิ้มเลยนะมันก็จะคันตาคันจมูกอะไรเงี้ยตรงนี้ ขอโทษนะพอกินยาเข้าไป มันก็จะดีขึ้นมานิดนึง อิ่มแล้วเนี่ย ใส่เยอะมากอะต้ม ใส่ไปเยอะหลายอย่าง มาม่ามันห่อนิดเดียวแต่ใส่ผักใส่ ปูอัด ใส่เกี๊ยวไปใส่ไข่ไปอีก เยอะมากเลย ใครบอกมาม่าไม่มีประโยชน์ ใส่ของที่มีประโยชน์ลงไปเดี๋ยวมันก็มีประโยชน์ เริ่มแดง คัน คลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้เราไม่ไหวแล้วอะเรากินไม่ไหวแล้ว คือไม่ไหวเดี๋ยว ก็เตรียมตัวไปรับต้นบุญแล้ว เยอะอะ คนใส่ไปได้เยอะเลย จริงๆแค่มาม่าอย่างเดียวนี้กินไม่หมดแล้ว ก็ใส่ผักใส่เมื่อเช้าก็ กินขนมปังไปด้วยกินขนมปังกินโยเกิร์ตอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ หิวก็คิดว่าเที่ยงละทำอะไรกินเนี่ย พอต้มมาม่า อยากกินนะอยากกินมาม่า พอต้มเสร็จแล้วอ้าวกินไม่ไหวกินไม่หมด ค่ะคลิปนี้แล้วโอก็ลาไปแค่นี้นะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ